มาแล้วนะ
โอเค อ่ะ มาอยู่ด้วยกันฮะ อะไร In the dark dark.
House.
Okay. The sun went down.
เสื้อบิ๊กผ้าหนาไหมผ้าหนานะแต่ว่าเป็นหนาแบบผ้ายืดนะคะ
The star came out. The clock
ไม่แบบเป็นหนาแบบเสื้อคอกลมอ่ะไม่ใช่หนาแบบเสื้อ
came
ตีลังกาอยู่
and I went.
พวกสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนาแบบนั้นนะ
ดีนะตัวเบา อุ้ย สนุกไหมคะ เอาใหม่เอาใหม่ฮะ เอาฉันยืนก่อนยืนก่อน
เดี๋ยวเรานี่เลยนะก็เดี๋ยวอะไรนะ
ช้า อะไรนะ
เปิดระบบเลยเดี๋ยวเปิดระบบเลยเนี่ยไลฟ์ตรงนี้เลย
เปิดอยู่อ๋อเปิดแบบว่าอ๋อเข้าใจ
เปิดไลฟ์เลยมะ เปิดระบบเสร็จแล้วก็ เนี่ย
one two
ข้างหน้าได้เลย D2B Green D2B Black
เอาสิหนู
เดี๋ยวก่อนดิ
อยู่ไหนอะพี่พลอยอยู่ไหน ว้าว เอาทำไมล่ะ
ก็คือตอนนี้ทักได้เลย
เราเปิดระบบแล้วเหรอ
ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดไหนโทรศัพท์
เปิดดิเปิดตรงเนี้ย
เฮ้ยอีก
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรษณีย์มาจะได้ส่งเลย
ฟ้า
โอนปุ๊บพรุ่งนี้ส่งเลยค่ะพรุ่งนี้ไปรษณีย์จะมารับของป้าปุ๊ก
อะเอ๋
โอเคนะโบกำลังจะเปิดระบบให้อยู่
ว้าว
เข้ามากอดอย่างนี้
นี่ไงมาละมีคนมาสั่ง D2B แล้ว
โอ้โหมีปัดมือ
ไอวาค่ะ
อ่ะจัดไป
ไปตั้งเลยนะเราอะ
มามีค่ะ ทำไมอ่ะ
อะไรอะลูกเป็นไรอะ
อะไรอ่ะอะไรคะ
มาเล่นกับนาโบมาอัญญามาเร็ว
นะโบเรียกแล้ว
อัญญามาเร็วมาเล่นกับนาโบเร็วเร็ว
นะโบเรียกนู่น
ไปเอามาไปเอามา
นะโบเรียก
อัญญามาเอาใหม่เอาใหม่มาเล่นใหม่เร็วเอาใหม่
โอ้ยวุ่นวายจังเลย
โอ๊ยเจ็บ
เอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่ โอ้ยปะปุงร้องไห้เลยอุ้ย
เอาเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
อัยวาทำอะไรป้าปุ๊กคะ
โอ้โอ้ปะปุ๊กก่อนเร็ว โอ้ก่อนโอ้ก่อนโอ
โอ้อัยวาตกใจเลยอ่ะโอ้ขอโทษค่ะสิลูกขอโทษค่ะ
้
โอเค
ฮ่า
เอาเจ็บโอ้ยอันยาป้าปุ๊กเจ็บ
อัญญามาดิเร็ว อัญญามาหาโบเร็วมาเร็วอัญญามาชิงช้าเร็วมาชิงช้า
เป่าไหมเป่าไหมเป่าให้ป้าปุ๊กไหม
ชวิงชวิงชวิง
โรไหม
อัญญา
ปล่อยป้าปุ๊กหน่อย
No.
ด
เอา
ู
I know.
หา
Yeah, I know.
ยืนนะโมทำให้ยืนก่อนสิ
อะไรของเรา
ชวิงชวิงชวิง
อันนี้คือข้างหน้าได้แล้วใช่ไหม
ใช่ทักเลยค่ะทักเพจปุ๊บแล้วก็พิมพ์หน้าไลฟ์ได้เลย
ได้แล้วค่ะ
อ๋อก็คือต้องเข้าไปทัก inbox อยู่ดี
ใช่ใช่ต้องทักก่อน
อ่ะ สำหรับคนที่จะสั่งเสื้อน้องบิ๊กนะคะตอนนี้เปิดระบบดูด ในไลฟ์นี้ให้แล้วนะคะสามารถที่จะเข้าไปส่งข้อความใน inbox นะแล้วก็กลับมาใส่รหัสในหน้าในคอมเมนต์ในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้ส่งนะคะถ้าเกิดว่าใครโอนเรียบร้อยนะ
ถ้าสั่งเสร็จโอนวันนี้พรุ่งนี้ส่งของนะคะ
ฉันเรียกไปรษณีย์มารับเลย
แต่เราส่งหลายรอบเกินไปมันน่าเกลียดไหมพี่ปุ๊ก
ไม่ก็เราพร้อมส่งไง
เขาโอเคใช่ไหม
อ๋อหมายถึงว่าไปรษณีย์ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอ่ะเขาแยกให้เลย
เราพร้อมส่ง เขามาได้
เขาโอเคเนอะ
เขารู้เขา
ใช่เขารู้เขารู้